มันเป็น ซื้อไว้โดนโพดพี่น้อง ซื้อไว้แต่เช้านะครับ เอามาอุ่น มันก็เลยแบบบ่อยากแซ่บปานใด ข้าวก็ข้าวเย็นบาดนี้ โอ้ แข็ง ข้าวเย็นแข็งแฮง กินกล้วยนี่ล่ะ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ สำหรับมื้อนี้อยู่กับช่องอีสานแซ่บนัวแชนแนลนะครับ กับเซียงต้อมนะครับ กับบรรยากาศนะครับ หลังจากเลิกการเลิกงานนะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้มีเมนูนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่านะครับ เป็นเมนูบ้านๆเฮาเด้อพี่น้องนะครับ เซียงต้อมซื้อเพิ่นมานะพี่น้อง ไอ้ลาบปลานะครับ เป็นลาบปลาตะเพียนพี่น้อง เอามาอุ่นใหม่นะครับ <laughs> ลาบปลาตะเพียนนะครับ มามามาแซ่บๆกัน มื้อนี้ โอ้ย หยังก็บ่พร้อมพี่น้อง ข้าวก็เป็นข้าวเย็นนะครับ มื้อนี้ <laughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ ต้องอิหยังมากมายนะครับ เอ้า ลืมช้อนอีกแล้วบัดนี้ ข้าวเย็นพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ปลากะซื้อเพิ่นมานะครับ เห็นเพิ่นเอามาขาย เป็นลาบปลาตะเพียนเพิ่นว่า เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ อันนี้ เป็นบักหุ่งนะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นบักหุ่งนะครับ ยายเพิ่นเอามาฝากนะครับ เพิ่นมาจากจันทบุรีนะครับ เพิ่นได้ กล้วยหอมกับ ไอ้ บักหุ่งนะครับ บักหุ่งสุก เอามาฝากนะครับ กะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ เพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้อง ผักแกล้มผักกับมื้อนี้ก็บ่มีหยังเลยพี่น้อง โอ้ เลิกการเลิกงานมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ จักสิกินอิหยังกะเมนูง่ายๆ เฮานี่ล่ะ เป็นข้าวเย็นนะครับ ข้าวเย็นอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> แข็งแกแด่ โอ้ย เหงา บ่ว่ากันนะครับ มื้อพร้อม มื้อบ่พร้อม ยากหลายอย่างพี่น้อง พ่อลูกอ่อนนะครับ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง การเลิกงานมากะหาข้าวหาปลาให้ลูกกินแหน่ หวาน หอมดีนะครับ เพิ่นเอามาฝากหวีบักใหญ่นะพี่น้อง อันนี้เป็นบักหุ่ง จักบักหุ่งอิหยัง หน่วยม่นๆ อยู่บัดหนึ่ง <laughs> บักหุ่งกินสุกเพิ่นว่า จักชื่ออิหยังดอกบักหุ่งเพิ่น ฮอนแลนด์ ฮอนแลนด์บ่ มันเป็น ซื้อไว้โดนโพดพี่น้อง ซื้อไว้แต่เช้านะครับ เอามาอุ่น มันก็เลยแบบบ่อยากแซ่บปานใด ข้าวก็ข้าวเย็นบาดนี้ โอ้ แข็ง ข้าวเย็นแข็งแฮง กินกล้วยนี่ล่ะ <laughs> โอ้ หวานดีขนาดนะครับ กล้วย อันนี้บักหุ่งรอมันสุกแฮงกว่านี้ก่อนนะครับ อันนี้มันยังเหิมๆ อยู่เพิ่นว่า เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ กะบ่มีอิหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกะ โอ้ย ซื้อเพิ่นมาแต่เช้าพี่น้อง เอามาอุ่น คิดว่าสิกินได้นะครับ กินพอนอนหลับนะครับ เอา กับมื้ออื่นกะสู้การสู้งานกันต่อนะครับ กะขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับ ผู้ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ ชีวิตโรงงานนะครับ เข้างานตามเวลาเพิ่นนะครับ เลิกงานตามเวลาเพิ่นพี่น้อง บ่มีเวลานะครับ กะเซียงต้อมกะอีกผู้หนึ่งนะพี่น้องเนาะ ที่เฮ็ดงานโรงงานนะครับ กะอาศัยช่วงเวลาหลังเลิกการเลิกงานนะครับ มาถ่ายคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ กะฝากเป็นกำลังใจเด้อนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ ให้กับเซียงต้อมนะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ